ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ขอบคุณท่านประธานที่อนุญาตให้ผมได้ มีส่วนร่วมในการทำหน้าที่ของสภา ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ในการที่จะพิจารณา รายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรเราที่ อุตส่าห์และกรุณาส่งรายงานนี้เข้าสู่สภา เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการสร้างความปรองดองสมานฉันท์คนในชาติท่านประธานครับ ผมมีเวลาเจ็ดนาที ขอใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเรื่องที่หนึ่งครับ ผมจะไม่ดูในรายละเอียดของวิธีการศึกษา กระบวนการการศึกษาของคณะกรรมาธิการชุดนี้ แต่ขอบคุณนะขอบคุณกรรมาธิการชุดนี้ขอบคุณอนุกรรมาธิการตลอดจน ผู้ที่มีส่วนในการศึกษาทุกท่านนะครับดูรายชื่อแล้วเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงทั้งนั้นนะครับ จะเกี่ยวข้องมุมไหนอย่างไรก็ว่ากันไป แต่ เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม ถึงแม้ระยะเวลาการศึกษาจะสั้นนะครับขอบเขตของการศึกษาจะแค่ไปสักนิดหนึ่งแต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่าทำอย่างไรในสถานการณ์อย่างนี้นะครับรายงานฉบับนี้จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง วินาทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดครับประเทศต้องมีทางออกครับ สภาพปัญหาและสาเหตุที่ศึกษามาเนี่ยเป็นภาพโดยรวมตั้งแต่ปีสี่แปด แต่ขณะนี้เนี่ย สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยมันเกิดความขัดแย้งเกิดความเห็นต่างของคนในชาติอย่างรุนแรง กระทบไปทุกส่วน เราต้องหาทางออกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ผมจะลงในรายละเอียดผมขอ กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยัง สมาชิกสภา ราษฎรสภาผู้แทนราษฎรของเราฝ่ายนิติบัญญัติเราต้องมีศักดิ์ศรีครับ ต้องหาทางออกให้กับประเทศในโอกาสนี้ ถ้าท่านเองเห็นว่ารายงานฉบับนี้เนี่ย ส่งไปแล้วไม่มีประโยชน์ขณะที่ทุกฝ่ายนะครับเก้าข้อที่เขียนมาเป็นข้อสังเกตเนี่ย มันเป็นข้อสังเกตและข้อเสนอให้รัฐบาลหรือคนที่มีอำนาจรับไปทำควรจะทำไม่ได้บังคับให้ทำครับควรจะทำ ถ้าท่านมีมติว่าไม่ส่งเนี่ย ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับพวกเราฝ่ายค้านทั้งหมดจะไม่ขอร่วมเป็นสภากับท่าน ให้ถูกตราหน้าว่าปัญหาประเทศชาติมีขนาดนี้ยังไม่แก้ ไม่หาทางออกกลับซ้ำเติมเข้าไปอีกเนี่ย จุดความเดือด ปล่อยประเด็นให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาอีกเนี่ยผมไม่เห็นด้วยครับท่านประธานครับขอร้องครับ อย่าเห็นแก่บางเรื่องบางราวต้องเห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติ เราต้องส่งครับ ไม่ได้มีข้อผูกมัดใดๆควรทำ ควรทำนะครับ ไม่ใช่บอกต้องทำควรทำ ถ้าท่าน จะโหวตไม่เห็นด้วยนะไม่ส่งนะพวกผมขอ walk out ไม่ขอร่วมสังฆกรรม แล้วจะบอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยว่า สภาแห่งนี้ณวินาทีนี้เนี่ยมันควรโดนยุบเลยไม่ต้องรอไปถึงเก้าเดือนสิบเดือนยุบทิ้งไปเลย ฝากผู้มีอำนาจเลยครับผมท้าเลยยุบไปเลย ไม่ต้องให้อยู่อยู่ไปก็เปลืองครับไม่มีประโยชน์ใดๆ แค่ปัญหาประเทศชาติคุณยังไม่รับแล้วคุณจะไปอยู่ทำไม เรื่องที่สองครับนั่นครับ ผมอยากให้ กรรมาธิการชุดนี้เนี่ย เน้นถึงรากเหง้าของปัญหา ผมเข้าใจท่านวิธีการการศึกษาของท่าน ท่านเอาข้อสังเกตเก้าข้อของท่านมาตอบโจทย์ว่านี่คือรากเหง้าของปัญหา ไอ้ตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละครับคือรากเหง้าของปัญหาโครงสร้างของการใช้อำนาจอยู่ขณะนี้คือรากเหง้าของปัญหา ถ้าท่านไม่แก้ตรงนี้เนี่ยท่านจะแก้รากเหง้าของปัญหาได้อย่างไร กระบวนการยุติธรรมที่มันสุดแสนอัปยศอยู่ขณะนี้เนี่ยท่านไม่แก้ท่านจะทำอย่างไร สิทธิของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ขณะนี้เนี่ยที่เขาถูกคุกคามอยู่เนี่ยท่านไม่แก้ ท่านจะแก้รากเหง้าของปัญหาได้อย่างไร สภาแห่งนี้มีหน้าที่นะครับในการที่จะหาทางออกให้ประเทศ สภาแห่งนี้ไม่ใช่ศาลนะครับที่จะไปตัดสินว่าคุณมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ เราไม่ใช่ศาลครับการแสดงออกตามสิทธิเนี่ย เมื่อเขาอ้างว่าเป็นสิทธิ์เขามีสิทธิ์ที่แสดงออกแต่ถ้าทำผิดกฎหมายไปละเมิดใครคุณก็ว่าไปตามกฎหมาย อย่าเหมาความตีรวมว่า แสดงออกอย่างนี้เนี่ยมันผิดต่อประเทศจะต้องถูกกำจัดถูกกวาดล้าง อันนั้นคือวิธีคิดที่เป็นรากเหง้าของปัญหาจนถึงปัจจุบัน ท่านประธานครับเห็นด้วยอย่างยิ่งต้องส่งครับ ต้องส่งฮะส่งให้รัฐบาลได้รับรู้รับทราบ ว่าพวกเราฝ่ายนิติบัญญัตินี่เราเป็นห่วงประเทศชาติ เราหาทางออกให้กับประเทศชาติ ฝ่ายค้านเองจะรวบรวมรัฐธรรมนูญยื่นในวันที่สิบเจ็ดครับ เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมติของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญ เป็นทางออกผมก็ฝากไปยังฝ่ายรัฐบาลต้องเร่งทำช่วยเขาทำการปลด เงื่อนไขต่างๆขณะนี้ต้องรีบทำครับอย่าให้ลูกหลานเรา ได้รับความเสียหายจากการที่คุณเพียงตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำอย่างนี้เป็นภัยต่อประเทศชาติบ้านเมืองและใช้กำลังไปเข่นฆ่าและปราบปรามเขา อย่าได้ทำนะท่านประธานครับ ถ้าเขาทำผิดกฎหมายคุณจับเขาดิจับไปติดคุกเลย ขึ้นศาลศาลมีครับ องค์กรยุติธรรมมีท่านประธาน ใครผิดว่าไปตามผิด ข้อสังเกตเราเขียนไม่ดีครับ เป็นไปตามกรอบของรัฐธรรมนูญและกฎหมายทั้งนี้ต้องไม่ละเมิด จะตามที่กฎหมายบัญญัติ ใครได้รับความเสียหายก็ว่ากันไปตามนั้นแจ้งความไปท่านประธานแต่อย่าเหมาความรวมว่าการแสดงออกอย่างนี้เป็นภัยต่อประเทศชาติเพราะฉะนั้นต้องปราบต้องกำจัด ผมสงสารมากผู้ร่วมชุมนุมขนาดนี้เนี่ยเหมือนติดคุกครับท่านครับ เขากล้าหาญไปเปิดเผยไปพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ข้อเสนอของเขาบนเวทีเขาต้องถูกควบคุมบริเวณ ด้วยตัวของเขาเองด้วยพรรคพวกของเขาเองเพราะกลัวความปลอดภัยนี่หรือครับประเทศไทยถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีทางปลองดองสมานฉันท์ท่านประธาน ไอ้ปยปที่ตั้งขึ้นมามีประโยชน์ไหมฮะ สำนักงานปยปเนี่ยของงบประมาณทุกปีครับปีนี้ขออีกปีที่แล้วผมถามในหน้าที่ท่านคืออะไร ผมเขาบอกว่าก็เก็บมาเชื่อมประสานทุกฝ่าย ผมเลยสรุปอ๋อหน้าที่ท่านตัดแปะอย่างเดียว ตัดแปะอย่างเดียว มันไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นโดยสรุปท่านประธานครับ สภาแห่งนี้ควรส่งเรื่องนี้เข้าไปถึงรัฐบาลให้เขาได้รู้รับทราบข้อสังเกตเก้าข้อเนี่ยจะมีแนวทางการนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไรจะปฏิบัติหรือไม่อย่างไรหกสิบวันพ้นแล้วรายงานมาสภาครับว่าทำหรือไม่ทำ ข้อที่สองครับ ถ้าท่านไม่รับพวกผมประกาศเลยพวกผมจะไม่ร่วมสังฆกรรม ในนามของฝ่ายค้านสองร้อยสิบเอ็ดคน เป็นหน้าที่ของเสียงข้างมากและเสียงข้างมากต้องรับผิดชอบ สุดท้ายก็ท่านประธานครับ สภาเราต้องคำนึงถึงพี่น้องประชาชนเราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนถ้าเรื่องนี้ท่านไม่เห็นแก่ประชาชนแล้วเนี่ยเห็นแก่ใครบางคนบางกลุ่มบางพวกแล้วเนี่ย ผมเรียกร้องให้ยุบสภาพรุ่งนี้เลยครับ ยุบสภาพรุ่งนี้เลยอย่าได้อยู่อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยอายพี่น้องประชาชนครับกลับขอบคุณท่านประธานนะ
อย่าเพิ่งยุบเลยครับ ต่อไปเชิญท่าน ชุมพลจุลจุลไสยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายชุมพลจุลไสย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ครับ ท่านประธานครับ ผมต้องขอชื่นชมนะครับ แนวทางการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ จากการศึกษาของ คณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ผมดูรายชื่อ คณะกรรมการแล้วถือว่า น่า ชื่นชมครับที่ท่าน พยายาม ทำให้เกิดความสมานฉันท์ให้กับคนในในในชาตินี้ในประเทศไทยนี้นะครับ ท่านประธานครับผม ขอมีข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ ที่เป็นแนวทางในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับผมพูดอย่างเต็มปากเต็มคำ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ผมเป็นผู้หนึ่งที่รณรงค์ในการรับร่างรัฐธรรมนูญ ผมเป็นสสจังหวัดชุมพร ผมเป็นคนหนึ่งในการรณรงค์ รับร่างรัฐธรรมนูญทั้งสองคำถาม และพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรของผมนะครับ รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นอันดับหนึ่งทั้งสองคำถาม ด้วยเหตุผลอะไรครับ ในขณะนั้นนั้นประเทศของเราต้องมีทางออกสิครับ ถ้าวันนี้ท่านมาบอกว่า ผมก็เห็นด้วยนะ ที่ท่านบอกว่า ต้องแก้รัฐธรรมนูญแก้โดยทันทีแต่ผมอ่ะ ไม่เห็นด้วยที่ว่าในสถานการณ์ความไม่สงบที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนี้ สาเหตุหนึ่งมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ